ครับ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมจะมาทดสอบ กบกระโดด เทพเมฆารุ่นพยัคฆ์คำรามชล ทรงคิ้วให้ ทุกท่านชมนะครับ ตีเอานะครับ ฝนตกนะฮะ ทรงคิ้วตัวนี้จะเป็นขนาด 4.5 เซนนะครับ น้ำหนักประมาณ 10 กรัมนะครับ เป็นไงครับ action จะดูอีกครั้งนะฮะ โอเคครับ ดูทีนะฮะ ดีไปแล้วครับ เป็นไงบ้างครับ action เห็นไหมฮะชัดไหมครับ จะแถมให้ครั้งนะฮะ น้ำหนักดีนะครับ ตัวนี้ จะเป็นเบ็ด 2O นะฮะ เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวผมจะลงอีกครั้งนะฮะอันนี้คือ ให้ทุกท่านชม action ให้ดูกันก่อนนะฮะ โอเคนะครับขอบคุณมากครับ